สบายดีพี่น้อง บาดนี้ยายแก้วสิมาต่อคลิปที่สามเนาะ เล่าเรื่องชีวิตจริงของยายแก้วคือเก่า หลังจากที่ว่าตัดสินใจเลี้ยงหมูนะบ่แม่นว่าสิได้หมูง่ายๆได้พี่น้องเอ้ย เออ <coughs> อันหลังจากพ่อเอาเงินไปแล้วเนาะ แล้วก็บ่มีเงินซื้อเครื่องนุ่งแล้วก็ตัดสินใจเลี้ยงหมู เฮ็ดแนวใดจั่งสิได้หมูบาดนี้ มานอนกลางคืนนอนคิด เออ ตำข้าว ตำข้าวแล้วก็โฮมเอารำไว้ ครึ่งไว้ใส่กระบุงกระต่าไว้เต็มกระบุงแล้วก็เอาไปให้เขา ให้เขาผู้อันหมูเขาถือพาน่ะ โฮมให้ตำให้โฮมให้จนกระทั่งหมูเขาเกิดลูกพู้นแหล้ว หมูเขาเกิดลูกแล้วเขาก็ให้ตัวหนึ่งบาดนี้ เขาให้ตัวหนึ่งแล้วก็มาเลี้ยงมาทอมเอาแล้ว มาทอมเอาแล้ว เกลือไปเกลือมาแล้วก็ตุ้ยอุยลุยอยู่แล้วหมูก็เดะ คันแม่นอันเปรียบใส่คนก็เกียมสลิกสาวว่าซั่นซะหมูน่ะ เออ เกียมสลิกสาวแล้วมันกำลังสิเริ่มมันสิลิกสาว มันจนสิถือพาแล้ว แม่ข้อยละโซหนักเข้าหนักเข้าแหละ แม่ข้อยละเสียบาดนี้ พ่อข้อยละ พ่อข้อยละฆ่าหมูข้อย ฆ่าให้คนมาคบมางันนั่นแหล้ว มันหาไสก็บ่ได้เด้พวมนั้นน่ะก็ คิดเห็นแต่หมูข้อยนั่นแหละจับฆ่าหมู หมูบาดนี้ ให้เขาเจ้ามาคบมางัน แล้วกุดตีนกุดมือบาดนี้บ่มีแนว อยู่ไปอยู่มาพอดีอั่นหลังจากแม่เสียแล้วแล้วก็ หลังจากแม่เสียแล้วแล้วก็ ยังอยู่นำพ่อคือเก่า เพราะว่าอีตนน้องเด้ อีตนน้องน่ะยังน้อยอยู่ หนีจากพ่อบ่ได้ เพราะว่าอีตนน้องบ่มีผู้เฮ็ดคบเฮ็ดกินสู่น้องกิน แล้วก็พ่อก็ว่า มึงบ่ต้องไปไสเด้อว่าอยู่นำน้องนี่แล้วว่าซั้น ก็อยู่ไปอยู่นำพ่อน่ะเป็นปีสองปีพู้นแหล้ว ปีที่สามมา ปีที่สามมาพ่อข้อยก็เอาเมีย พ่อก็พ่อน้าดอก พ่อเอาเมียแล้วก็เออข้อยก็ตัดสินใจหนีออกแต่พ่อบาดนี้ไปหาอยู่นำเอื้อย ไปหาอยู่นำเอื้อย เอื้อยน่ะมีสองคน เอื้อยกกผู้หนึ่งเลาเอาผัวก็ได้ลูกหลายคนแล้ว อยู่บ้านหนึ่งอีก บัดนี้เอื้อยผู้ที่สองก็เพิ่นเอาผัวแล้ว แล้วก็เพิ่นก็หาก็ได้ลูกผู้หนึ่งพวมนั้นน่ะ หลังจากแม่ข้อยตายแล้ว แล้วพอดีอั่นเพิ่นหาก็ได้ลูกผู้หนึ่ง หนีไปอยู่นำเอื้อยก่อนบ่ะ ไปอยู่นำเอื้อย เอื้อยผู้ที่สองค่ะ ไปอยู่นำแล้วก็ผัวนั่นมายามใดก็ผิดกันกับเมีย เว้าแบบเว้าเสียดเว้าสีเว้าแบบบ่พอใจให้อั่นเฮาอยู่นำหั้นแหละ เฮาก็รู้เป็นเด็กน้อยอยู่ก็รู้อยู่ว่าหมู่บ่พอใจ ตัดสินใจหนีออกจากเอื้อย เอื้อยผู้ที่สอง ลงไปอยู่นำเอื้อยกกบัดนี้ เอื้อยกกน่ะอยู่บ้านหนึ่งอีก ลงไปอยู่นำเอื้อยผู้นั้น เอื้อยผู้นั้นก็ปะทุกข์ทุกข์ลูกน่ะเจ็ดคน อืม ลูกเจ็ดคน ข้าว ข้าวสิกินก็บ่มีบาดนี้ ผัวลาวนั่น ไปขึ้นภูขึ้นผา ไปหาตัดไม้พงไม้พางมา สานกระด้งพัด ไปหาเปี้ยนข้าวนำอั่น บ้านใกล้เคียงหั้นแหล้ว พอได้กินบาดนี้ บาดนี้แล้วก็อยู่ไปอยู่มาหนังเสียนหนังสือก็บ่ได้เรียนดอกพี่น้องเอ้ย ความอยากเรียนข้อยน่ะ พายก็ยังไปเมือไร่เมือนา เอาขี้ถ่านไผน่ะเขียนใส่ขอน เออ อันหาบน้ำอยู่ในบ่านี่ เกิดเป็นมื้อมา น้ำกินน้ำใช้น้ำอาบก็ได้หาบเอาได หาบลงไปหาบเอาอยู่น้ำเซมา ไปเห็นขี้กอกยากิดเขา เขาเอาเขาห้ำใส่เจียเด้เนาะ แล้วมันมีตัวหนังสือ ก็พื้นออกมาก็เรียนอ่านเรียนเขียนเรียนด้วยตัวเอง เออ ยังน้อยน่ะบ่ได้เรียน เรียนหนังสือน่ะ เรียนไปเรียนมาก็เป็นอยู่ได้ซุเจ้าเอ้ย แต่ว่าเรื่องไม้เอกไม้โทเนี่ยบ่ถนัดเด้อ จักตัวใดเป็นไม้เอก จักตัวใดเป็นไม้โท เออ ใช้ห้าใช้หามไปของเรียนด้วยตัวเองเฮ้ย คนบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ อือ บาดนี้แล้วก็ <coughs> เราบ่ได้อั่น เราบ่ได้เป็นนักเรียนเนาะ เขาก็เอาเข้าชาวหนุ่มบาดนี้ พวมนั้นล่ะก็สิสิบหกปีแล้ว อายุน่ะสิบหกปี กำลังสิสลิกสาว หากบ่ได้เป็นสีผู้สาวดอก เพราะว่าคนทุกข์ใหญ่บ่ได้ ใหญ่อั่น นานใหญ่ว่าซั่นซะ ถูกเวียกหลายแล้วมัน มันกระดันแล้ว บาดนี้แล้วก็ ทางพ่อบ้านเขาก็ตีกะลอเด้อ มื้อแลงนี่ไปรวมเด้อ บรรดาชาวนอกชาวหนุ่มว่ะ เออ ไปแล้วไปรวมน่ะ แต่คราวแต่กี้เนาะ เขาอั่นอยากได้ทหารเขาก็เกณฑ์เอา อยากได้นักเรียนแพทย์เขาก็เกณฑ์เอา บ่แม่นว่าสิสมัครจ้างคือคุมื้อนี้ได บาดนี้แล้วก็ เขาอยากให้เอาข้อยน่ะไปเรียนแพทย์ว่าซั้น โอ๊ย ข้อยบ่ได้เป็นหนังสือว่า พ่อบ้านว่า พ่อบ้านว่า เออ บ่ บ่ บ่เป็นก็ขอแต่อ่านได้เขียนเป็นว่าซั้น เออ อ่านได้เขียนเป็นอยู่ แต่ว่าให้จบหั้นจบนี่นี่ข้อยบ่ได้จบ เพราะว่าข้อยก็เรียนด้วยตัวเองว่าแนวนี้นะ คนผัดอึดแต่กี้น่ะ เออ ตัดสินใจไปแล้วบาดนี้ ยังบ่ทันตัดสินใจรับปากกับพ่อบ้านน่ะว่า เมือถามเอื้อยก่อนว่าคันเอื้อยให้ไปก็สิไป ว่าคันเอื้อยบ่ให้ไปก็บ่ไปว่าซั้น เออ โอ๊ย รถมาแล้วพี่น้อง ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนเด้อ มันบ่มีเวลาอาศัยมาอั่น เวียกแล้วว่างเวียกแล้วก็ถ่ายไปจั่งซี้แหละ